บรรยากาศสวยงามมากๆเลยค่ะ วันนี้สาวสายก็ใส่แบบสูทพนักงานเนาะค่ะพาพี่น้องมาเลาะ หาเวลาว่างออกมาเลาะเนาะค่ะ ใส่แบบชุดพนักงานเลยค่ะทุกคนค่ะ บรรยากาศสวยๆเนาะค่ะเนาะ ที่ไอคอนสยามเด้อจ้าอยากให้พี่น้องเที่ยวชมนำเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบรรยากาศสวยแฮงเนาะค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำเนาะค่ะ ไอคอนสยามสวยสวยค่ะพี่น้องสวยงามมากๆมาเที่ยวมาชมนำกันเด้อจ้า สาวสายก็พาเลาะพาเที่ยวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ สาวสายก็พาเลาะพาเที่ยวคือเก่าเนาะค่ะเนาะ อ่าสวยงามมากๆเลยค่ะ ในสาวสายก็ใส่แบบสูทพนักงานเนาะค่ะ ออกมาชมบรรยากาศเนาะค่ะช่วงนี้ก็ลูกค้าก็บ่ค่อยหลายปานใด ก็เลยพาพี่น้องมาเลาะชมบรรยากาศ สวยๆเนาะค่ะ ฝากเป็นกำลังใจในเด้อค่ะ ฝากเป็น กำลังแรงใจให้สาวสายในเด้อจ้า สาวสายก็สิพาเลาะพาเที่ยวเหมือนเดิมเนาะค่ะ พาเลาะพาเที่ยวเหมือนเดิม สู้งานคือเก่าละค่ะพี่น้องสู้ๆนะคะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะ ขอรับชมให้สาวๆในเด้อจ้าเด้อ เห็นแล้วก็ฝากติดตามในเด้อจ้า ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ละค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อค่ะเด้อสาวๆก็สิเข้าเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะค่ะ